สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองแกะกล่องกันดูนะครับผม อันนี้ผมซื้อมาใช้ของตัวเองนะครับผม เห็นว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับครัวของผมเองนะครับผม ครับ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากครับ มีหนังยาง <laughs> รัดมาให้เรียบร้อยอย่างดีนะครับผม ก็งานก็ใช้ได้นะครับผม อุปกรณ์นี่ อันนี้เป็นส่วนฝานะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเอ่อไอตัววัดอุณหภูมินะครับผม และนี่ก็คือตัวหม้อนะครับ ครับ มันก็คือเครื่องทอดนั่นเองครับ ไม่ใช่แบบไร้น้ำมันนะฮะ อันนี้คือเต็มไปด้วยน้ำมันเลยนะครับ เราต้องเทน้ำมันให้ถึงตัววัดนะครับ แล้วก็มันก็จะวัดอุณหภูมิครับผม ของทอดเนี่ยก็คือทำอาหารให้สุกโดยใช้น้ำมันเป็นตัวนำความร้อนนะครับผม ซึ่งก็จะต้องอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด องศาจนถึง สองร้อย องศานะครับผม ซึ่งเขาก็เลยมีตัววัดให้ ฉะนั้นผมก็เลยจะมาลองโดยใช้ทอดมันของผมเนี่ยนะครับ ก็ไปซื้อทอดมันมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ลองทอดเลยนะฮะ ผมก็เทน้ำมันลงไปนะครับ น้ำมันที่เหมาะสมสำหรับการทอดคือน้ำมันปาล์มนะครับผม เอ่อ มันก็จะไม่มีสารก่อนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เทน้ำมันลงไปแล้วก็ตั้งไฟ ผมใช้เตานี้ซึ่งมีเอ่อปุ่มที่ระบุว่าสำหรับทอดนะครับ ก็เลยเลือกปุ่มนั้นนะครับผม อันนี้ให้ดูรูปเต็มๆของมันว่าฝาเนี่ยเวลาประกอบแล้วมันจะมีตัวล็อกนะครับ นะครับ ลงไปทอดกันเลย ว้าว คือมันกันกระเด็นได้ดีนะครับ ผมคิดว่าน่าจะปิดฝานะครับ แต่ผมกลัวมันระเบิดใช่ไหม <laughs> นี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ผมก็เลยอ่ะเปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ คือควันมันก็คุ้งไปทั่วนะครับ ทีนี้ก็เปิดประตูหน้าต่างแล้วกันนะครับผมให้ลมพัดผ่านไปนะครับ ผมใช้ทอดมันครับ ที่ผมตัดเป็นสี่เหลี่ยมเรียบร้อยนะครับ ผมกลับไปกลับมาโดยใช้ตะเกียบไม้เนี่ยนะครับ เพราะว่าก็ไม่อยากให้เป็นตัวนำไฟฟ้าใดๆนะครับผม ขณะที่กลับไปกลับมาอยู่นะครับ คือผมทำชิ้นหนาหน่อย มันก็เลยไม่รู้ว่าจะสุกหรือมันเพิ่งออกมาจากตู้เย็นนะครับ มันเป็นเหตุให้ข้างนอกอาจจะไหม้นิดนึง <laughs> ข้างในจะสุกดีหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้ของทอดที่ออกมาจากตู้เย็นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะกระเด็นมากๆเลยนะครับผม เอาละฮะ พอเสร็จแล้วปุ๊บก็มาวางไว้ครับ เพื่อให้สะเด็ดน้ำมันครับ ซึ่งน้ำมันที่ออกมาจากของที่เราทอดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะไหลกลับลงมาในหม้อครับ ไอเดียดีไหมฮะ ไอเดียดีมากเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นหม้อที่ผมชอบมากๆเลย แล้วมันก็เล็กกระทัดรัดน่ารัก มีไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะกินของทอดมากครับ ก็คืออยากจะลองทอดดูครับ ตอนที่ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ เขาก็จะมีร้านที่เป็นประมาณนี้นะครับ มีร้านที่แบบว่าให้เราชุบแป้งทอดเองนะครับผม แล้วก็มีหม้อของใครของมันนะครับ ก็น่าสนุกดีครับ เป็นกิจกรรมดีนะครับ อย่างที่บอกครับก็ระวังน้ำมันกระเด็น มันก็ป้องกันได้ ระดับหนึ่งครับ เป็นยังไงครับ สดๆงามๆไหมครับ ทอดมันสี่เหลี่ยมของผมนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ทานอย่างมีความสุขครับ